อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ตัดต่อวิดีโอนะครับใน YouTube นะครับซึ่งจริงๆแล้วใน YouTube ก็จะมี โปรแกรมในการตัดต่อนะฮะของ YouTube เองนะครับ ซึ่งเราลงเนื้อหานะครับเวลาเนื้อหาเรา มีการ ติดลิขสิทธิ์ นะครับเสียงนะครับนะก็จะมี โปรแกรมของ YouTube เนี่ยสามารถที่จะ เปลี่ยนเสียงให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาเสียงอื่นมาแทรกนะครับวิธีการก็ ให้เราไปนะที่เนื้อหาของช่องเรานะครับก็คือหลังบ้านนั่นเอง นะครับแล้วก็ให้เราคลิก ที่ คลิปวิดีโอที่เราต้องการแก้นะครับก็คือคลิกไปที่ รูปดินสอนี้นะครับ แบบนี้เลย นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราสังเกตนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยว ขออภัยนะครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับเผื่อท่านท่านผู้ชมมองไม่เห็นนะครับ จะสังเกตเห็นไหมครับมันจะมีคำว่าตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอเราก็ทำการคลิกไปเลยครับหนึ่งครั้ง นะครับอ่าเสร็จแล้วมันก็จะมาหน้าแบบนี้เลยนะครับก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับของเรา อันนี้ก็จะเป็นเสียงนะครับถ้าเกิดว่าเสียงหรือช่วงไหนนะครับมันติดลิขสิทธิ์เราก็สามารถที่จะทำการเพิ่ม นะเพิ่มเสียงอื่นเอามาแทรกใส่ก็ได้นะครับนะก็จะมี เพลงที่ติดดาวอะไรต่างๆพวกนี้เพลงฟรีที่เราสามารถเลือกใช้งานได้จาก YouTube นะครับ นะก็ทำการคลิกเพิ่มได้เลยนะครับหรือจะไปเอามาจาก คลังเพลงและเสียงก็ได้นะครับ คลังเพลงและเสียงก็คือคลังเพลงใน YouTube เรานี่แหละ นะครับแล้วก็สามารถฟังนะครับแล้วก็ สมมติว่าเพลงนี้ ถ้าเราชื่นชอบนะครับเราก็ ดาวน์โหลดดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ค่อยนำมา เพิ่มทีหลัง นะครับนำมาเพิ่ม แต่จริงๆเราสามารถที่จะค้นหาตรงนี้ได้เลยนะครับ ค้นหาโดยประเภทอารมณ์ชื่อศิลปินระยะเวลาเท่านั้นเท่านี้นะครับก็ค้นหาได้เลย นะครับไม่จำเป็นต้องไปคลิกที่คลังเพลงและเสียงนะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเอาเพลงจาก YouTube เนี่ยไปตัดต่อทำวิดีโออย่างอื่นนะครับแล้วก็ค่อยเอามาลงมันจะไม่ผิดลิขสิทธิ์นะครับแต่แต่ต้องให้เครดิตคำอธิบาย นะใต้คลิปมันจะมีบางเพลงที่ต้องใส่คำอธิบาย นะครับแล้วก็ทำตามเขานะครับแต่ไม่ผิดลิขสิทธิ์แน่นอนครับ นะโอเคนะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับตัวนี้ อ่าก็คือการเบลอภาพบางส่วนของวิดีโอ นะครับอ่าสมมุติว่าอ่าช่วงนี้เนี่ยเราก็ผมจะทำการเบลอช่วงนี้ นะก็กดเพิ่ม นะครับอาจจะ เบลอใบหน้า อ่ามันก็จะทำให้เราอ่ามันก็จะทำให้ อ่าให้เราเนี่ยเลือกใบหน้า นะครับแต่อันนี้มันไม่ขึ้นเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตผมเนี่ยช้ามากนะครับหรือมันอาจจะ ไม่ใช่ใบหน้าแล้วก็ หาใบหน้าที่มัน ชัดๆนะครับ ภาพมันไม่ขึ้นตาม อ่าโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ลองไปทำดูนะครับหรือเบลอเบลอภาพบางส่วนวิดีโอแบบกำหนดเองก็ได้ นะครับ แบบกำหนดเอง อลองเล่นดูครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับว่าเราจะให้เบลอในช่วงเวลาเท่าไหร่หาถึงเวลาเท่าไหร่ นะครับการเบลอก็จะมี เป็นแบบสี่เหลี่ยมพื้นผ้าวงรี นะครับหรือจะเป็นติดตามวัตถุที่เราต้องการให้มัน ติดตามนะครับมันก็จะทำการติดตาม วัตถุนั้น นะครับหรือกำหนดตำแหน่งที่เบลอให้อยู่กับที่ ก็ได้นะครับสมมติว่าผมจะ ติดตามวัตถุดู ดูดิว่ามันจะมันจะได้ไหม ติดตามวัตถุ ถ้าเลือกเป็นแบบวงรี อ่าจริงๆ มันจะเล่นอยู่นะเมื่อกี้ อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับก็ลองไปศึกษากันดูเองนะครับผมอ่ะขั้นตอนต่อมาอันล่างนี้นะครับก็คือการเพิ่มองค์ประกอบ นะครับก็คือการ อ่าเพิ่มวิดีโอเพิ่ม playlist ติดตามช่องอะไรต่างๆของเราเนี่ย อาจจะให้อยู่ท้ายคลิปเวลาคลิปจบก็ให้มันขึ้นอ่าเป็นติดตามช่องเรานะครับหรือเป็น playlist หรือเป็นวิดีโอที่เราต้องการแนะนำนะก็ลองไปทำกันดูนะครับผมว่า ไม่น่าจะยากนะครับนะก็ เป็นโปรแกรมที่ตัดต่อคลิป ใน ยูทูป เองเลยนะครับแต่เราจะต้องลง ลงคลิปก่อนนะครับอาจจะ ลงแล้วอาจจะยังไม่เผยแพร่ก็ได้นะครับอาจจะ ตั้งค่าเป็นส่วนตัวนะครับเราก็มาทำการแก้ไขให้แล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยทำการลง นะครับอันนี้ก็มาแนะนำเบื้องต้นนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันยาวๆนะครับหากมีปัญหาอะไรก็สอบถามกันเข้ามาใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ